สวัสดีครับมาพบกับช่อง P Plant อีกเช่นเคยครับวันนี้จะมาที่ร้านต้นไม้ ที่มีต้นไม้ที่สวยมากๆนะครับหลากหลายมากเลยต้องร้านนี้นะครับที่บ้านต้นไม้สองภู สวัสดีครับคุณต้อมครับ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตชมสวนนะครับ
ได้ครับผม
นี่นะครับบ้านต้นไม้สองภู ดูครับนี่ ที่นี่ตั้งอยู่ที่ตรงไหนเอ่ยคุณต้อม
อ๋ออยู่ที่ตลาดต้นไม้ริมบึงแก่นนครครับผม ครับ
ใครผ่านไปผ่านมาก็สามารถแวะมาได้
แวะมาได้ครับผม
โอเคครับงั้น
เสาร์อาทิตย์ร้านจะเปิดกันเยอะอยู่ครับผมแล้วก็จะมีตลาดนัดด้วย ครับผม ครับ
ทีนี้ก็มาชมต้นไม้ของคุณต้อมเลยว่ามีต้นอะไรที่บอกไปข้างต้นว่าต้นไม้เยอะมากนะครับ
อ๋อ
สวยๆทั้งนั้น
ได้ครับ
มาเริ่มจากเมื่อกี้เลยต้น
อ่า
หูช้างเลย
อันนี้หูช้างด่างเหลืองนะครับผม ใช่ครับก็จะมีความสวยงามในเรื่องของลาย ของมันนะครับผมครับ
สวย มีแบบต้นเล็กๆไหมแบบใครสนใจต้นเล็ก
อ๋อมีอยู่ครับแต่ตอนนี้มันกำลังอบอยู่
ๆได้แยกไว้อยู่ อ๋อ
ใช่รอให้เขาน้องเขาแข็งแรงดีก่อนแล้วก็จะเอามาครับผม ครับ
ถือว่าด่างกระจายด่างทุกใบนะครับด่างทุกใบ
ใช่ครับด่างทุกใบครับเป็นกระจายครบครับผม ใช่ ครับ
อันนี้ไม่แยกหน่อเหรอครับหรือว่ารอ
เดี๋ยว รอครับเอาง่ายๆครับตอนนี้ยังไม่มีเวลา <laughs> ใช่ครับ
สำคัญที่เวลา ราคา แรงไหม
ราคาไม่แรงครับผมตั้งแต่หลักร้อยแล้วก็จนถึงแค่พันต้นๆ
พันต้นๆนี่คือไซส์ใหญ่แล้ว
แค่นั้น ก็ใหญ่ใหญ่ก็ ประมาณ หนอหนอ หนอเท่านี้แหละครับผมก็ประมาณ 1,400 1,400ครับผมต่อหนึ่งหนอใช
นะครับ ประมาณนี้นะครับนี่ราคาก็เอาไปประดับสวนก็สวยดีนะครับหูช้างด่างเหลือง
่ครับผม ครับ ใช่ครับหรือไปแต่งร้านแต่งบ้านได้เลยครับผมถ้ากระถางใหญ่มันก็เขาก็จะโตใหญ่
ถ้าเกิด
แต่ถ้ากระถางเล็กเขาก็จะถูกบีบอัดด้วยขนาดกระถาง
ใช่เราก็สามารถที่จะจำกัดฟอร์มของเขาได้
ได้ได้ใช่ครับผม
นะครับ ก็เลี้ยงสวยๆนะครับอยู่ข้างหน้านี้เลยเห็นอบไว้
ครับ อ๋ออันนี้คือบอนกระดาษด่าง
บอนกระดาษนะครับอบไว้อยู่หลักร้อย
ใช่ ครับผม อันนี้หลักร้อยครับผมครับ ร้อย
อันนี้
ร้อยต้นต้น
กล้วยแดง
อันนี้กล้วยแดงครับผม ใช่ กล้วยแดงแบบนี้ก็
แยกจากของเราเลยเหรอ
อ๋ออันถ้าตัวนี้คือตัวไม้เนื้อเยื่อครับผมที่เลี้ยงมาจน มันใหญ่แล้วแต่คราวนี้ผมเปลี่ยนกระถางผมเลยอบเลี้ยงรากมันอีกนิดหน่อย
อ๋อก็หลักร้อยเหมือนกัน
ใช่ครับผม หลักร้อยครับอันนี้350 บาท
บอกนะอันนี้350 บาทนะครั่บ
บอกใช ครับผม
เอาละ
ใช่ถ้านั้นก็ใหญ่ขึ้นมาหน่อย ครับ
มาดูแดงอินโดก่อนก็ได้
ครับผมใช่ หรือ
ใหญ่ขึ้นมาหน่อย
ใช่ใหญ่ขึ้นมาหน่อยอันนี้ก็หลัก พันกว่าบาท
พันกว่าบาทนะครับ
ใช่ครับผมลอง
เลี้ยงแป๊บเดียวก็โตแล้วก็ได้หน่อเยอะเหมือนกันนะครับกล้วยป่า
ใช่ ครับ
กล้วยแดงอินโด
แดงอินโด
ส่วนฟลอริดาล่ะครับ
ฟลอริดาถ้าไซส์นี้ก็2,000กว่าบาท ก็มีอันนี้ครับอันนี้ก็สวยครับ
อันนี้คืออะไรครับ
อันนี้ว้าค่อมด่าง
โอ
ใช่ก้ล้วยว้าค่อมด่างครับผมครับก็ลายด
นะครับลายสวียลายดี
ใช่ลายสวยครับ
หลัก
อันนี้อยู่ที่4,000ถ้าฟอร์มนี้นะครับใช่ครับ
ราคา ขนาดนี้ก็ 4,000 ถ้าเกิดโตขึ้นไปราคาก็จะเพิ่มขึ้น
เพิ่มขึ้นตามไซส์ของเขาหรือตามลายด้วย
หรือก็ขึ้นอยู่กับช่วง อ๋อดูตาม่ลายด้วย
ใช ใช่ถ้าลายไม่ค่อยเท่าไหร่มันก็ลายถ้าลายไม่จัดมากก็มันก็ drop ตามลายด้วยครับ
แล้วลายแบบนี้เรียกว่าลายจัดไหมครับคุณต้อม
ก็ถือว่าโอเคนะครับถือว่าดี
<laughs> โอเคนะครับกำลังดีเนาะ
<laughs> กำลังดีครับ
แล้วก็ไปดูปลาด่างไหม
อัน ใช่ครับป่าสามสีครับผม
อ๋อไหนสามสีตรงไหนบ้างครับคุณต้อม
ดูลายครับ ดูนี่ครับขาว มีมันจะมีขาวมีเหลืองมีเขียวนะครับผม
ครับ โอ้
ใช่ดูลายได้ครับแบบเนี้ยตัว แบบใบนี้ก็จัดหน่อยใช่ครับผม
สวยมากเลย
สวยสวยครับต้นนี้ <laughs> เด่นเด่นเลยครับ
ตัวนี้สวยมากครับ ดูขนาดต้นนะครับไม่ได้แบบว่าเรียว
<laughs>
ผอมนะครับต้นอวบดีอยู่
ครับเป็น อวบครับ
ราคาเท่าไหร่นี่ครับประมาณ
ตัวนี้ใช่ไหมครับไซส์นี้ก็อยู่ที่4,000เหมือนกันครับผม
ครับผม
ครับ ครับ
สวยงามสวยงามนะครับ
ก็ ขึ้นกับลายอีกเหมือนเดิม <laughs> ครับ
ใช่ใช่ใช่แต่ต้นนี้ ลายจัดนะครับ
ใช่ครับก็คนมาที่ร้านก็จะ มาชมต้นนี้ก่อนเลย
โอ้ โห
ใช่เด่นเด่นกว่าต้นอื่น <laughs> ครับ
แล้วก็ใบเขาก็ดูสมบูรณ์ดีนะครับแข็งแรงเอาละ
ใช่ครับ
ไปดู
มาดูต่อ
กล้วยหมดหรือยัง
กล้วยตอนหมดแล้วครับกล้วยจะอยู่ด้านหน้า
หมดแล้วเนาะ ครับทีนี้ก็
แล้วก็เราก็จะมีหูช้างขาวนะครับผมใช่
ราคา หูช้างประมาณนี้
ราคาก็ อยู่ประมาณ4,500ตัวนี้
ประมาณช่วงนี้นะ
ใช่ครับ
ราคานี่ก็คือถ้าเกิด
ถ้ามันใหญ่ขึ้นมันก็แพงขึ้นไปอีกใช่
ใหญ่ขึ้นก็แพงขึ้นหรือว่าอยู่ในช่วงของตลาดอีกทีหนึ่งนะครับราคาเฉพาะวันนี้แล้วกันเนาะ
ใช่ครับอยู่ช่วงตลาด ครับผม
เฉพาะวันนี้นะครับผม
ครับ ได้ครับดูครับหน่อรากเดินดีใช่ครับผม
อ๋อ นี่นะครับ ตาก็มาแล้ว
ใช่ครับผม
สวยมากนะครับ
ครับ
4,000 กว่าบาทเอง
ก็จะ ครับแล้วก็จะมีไฟเด็กนะครับผม ครับลายสวยงามใช่ครับ
อ๋อ ไฟเด็ก
ครับ
ถ้าจะสังเกตในตลาดช่วงนี้นะครับไฟเด็กก็เป็นที่นิยมของคนที่สะสมต้นไม้เช่นเดียวกัน
ใช่ครับ
นะครับไฟเด็กเพราะว่าเห็นคนเขาตามกันเยอะเลย
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นไข่หรือว่าจะเป็นหน่อนะครับ
ครับ
ราคาก็อยู่หลักพัน
ก็หลักพันตามขนาดตามลายตามพูดง่ายๆตามฟอร์มมันนะครับผมใช่ครับ
ครับผม แล้วมีกี่ต้นครับไฟเด็ก
ไฟเด็กตอนนี้มีมาปล่อยแค่นี้ครับผมใช่ครับเพราะว่ามันก็ของผมมันไม่ค่อยได้ลูกอะไร
อ๋อ
<laughs> ใช่แล้วแต่ลายดีนะครับลายดีใช่ลายดีครับผม
ลายดีครับลายสวยนะฮะ สวยสวยนะครับ
<laughs> ครับ
เอาละทีนี้ก็ไปดูเมื่อกี้หูช้างด่างขาวหูช้างด่างเหลืองไฟเด็กนะครับ
ครับ แล้วบอลกระดาษนี่บอลกระดาษก้านดำด่างเนี่ยครับมาดูต้นนี้ด้วยก็ได้ครับก็ลายกำลังดีครับผม
นี่ บอนกระดาษ
อ่า
บอนกระดาษก็เป็นอโลคาเซีย
ก็ ใช่ครับ
นะครับอโลคาเซียสวยมากเลย
ครับ
เป็นหนึ่งต้นที่ หลายคนก็เลือกที่จะสะสมนะครับด้วยความสวยของใบราคาเป็นยังไงครับ
ครับ ราคาตอนนี้ก็ drop ลงมาแล้ว
หลัก
ก็ถ้าแบบนี้ผมก็ปล่อยอยู่ที่3,500ครับผมใช่ครับ ต้นนี้เลยว่าจะขอโชว์ที่ร้าน <laughs> มีเล่นตัวนิด
ทีละนิดทีละหน่อยนะครับพอได้เป็นก็เรียกว่า
ครับ
ไม้นางกวักเข้าร้านนะครับ
อ่าใช่ครับมันต้องมี
โอเค ต้องมีเนาะเอาทีนี้ก็มาดูกลุ่มอื่นๆบ้างนะครับ
<laughs> ครับผม อ๋อก็เข้ามาครับก็มี
ก็ ต้นไม้ต้นอื่นๆก็ทั่วๆไปเนาะ
ครับผมใช่ครับ
ใบเลื่อยด่างนี้ละ
ใบเลื่อยด่างครับผมอันนี้ก็
มี2ต้น
ใช่มีสองต้นครับผม อันนี้ก็จะฟอร์มใหญ่ขึ้นมาแล้วใช่ครับลายก็ถือว่าค่อนข้างใช้ได้
ครับ
ครับผม ใช่ครับเพี้ยลงเมื่อกี้เพิ่
เพี้ยหรือลายแดง
งฆ่า ทั้งเพี้ยทั้งลายแดงมาหมดเลยครับช่วงเมื่อกี้
อ๋อแล้วเราจะ กำจัดมันยังไงครับ
เราก็ใช้ ยาฆ่าผสมน้ำอ่อนๆเราก็ฉีดฉีดเรื่อยๆเอา ครับผม
ไม่ใช่ฉีดครั้งเดียวจบ
ไม่ไม่ไม่ครับถ้างั้นมันจะเข้มเกินเดี๋ยวใบไหม้
อ๋อ
ครับผม
โอเคครับ
ก็จะมีสุวรรณภูมิ
นี่ตัวนี้เป็นหนึ่งต้นถ้าใครได้ดูคลิปของต่างประเทศนะครับ
ด่างใช่ครับ
ตัวนี้ราคาสูงมาก
อืม อ๋อใช่ครับ
ที่ต่างประเทศนะครับ
สวยมากครับ ใช่
สวยสวยสวยนะครับสมราคาเขา
อันนี้ก็เป็นอโกนิมาครับโซนนี้ก็เป็นอโกนิมาอันนี้ก็โกลเด้นเบย์ ก็สวยนะครับ โกลเด้นเบย์
ถ้าเกิดใครสนใจก็สามารถทักมาถามราคาได้นะครับในบางต้นที่ไม่ได้เอ่ยเรื่องราคานะครับ
ครับ อันนี้ก็เขียวหมื่นปีก็สวยครับเขียวหมื่นปีด่าง ครับผม ลายกำลังดี <laughs> ครับ
สวยนะครับใน3 ต้นนี้มีแต่ต้นสวยๆใครสนใจก็สามารถทักถามคุณต้อมได้เลย
ใช่ ได้เลยครับ
นะครับ
อันนี้ความจริงเป็นชานาดูด่างแต่ตอนนี้มันหายไปไหนไม่รู้ <laughs> ตอนแรกมันด่างเหลืองนะแต่ตอนนี้มันหายไปไหนไม่รู้
นี่มีด่างด้วย
<laughs> อ่าใช่ครับ
<laughs> นี่นะครับมีด่างอยู่มีด่าง
ครับแล้วก็อันนี้ภูระเบิดด่าง
โอ
ครับผม
้
ครับอันนี้ก็จะเริ่มมาเป็นมอสเตล่า อันนี้ก็เป็นออโบฮอลแลนด์นะครับผม
เป็นลายยังไงฮอลแลนด์กับ Japan
Japan นี่มันเท่าที่ผมสังเกตมันจะเป็นปืด สมมติถ้าด่างขาวใช่ไหมครับมันก็จะเป็นแบบไปแบบเนี้ยเป็นปืดปืดไปหรือไม่ก็เนี่ยแต่ใบนี้มันไหม้แล้วมันก็จะเป็นประมาณนี้
ครับ อ๋อ
แต่ถ้าเป็นฮอลแลนด์มันก็เป็นใบลายมันจะกระจายกระจายหน่อย ประมาณนี้ครับ
โอเคมีกี่ต้น
ตอนนี้โอ้
เอาเป็นฮอลแลนด์ก่อน
ฮอลแลนด์มีหลายต้นครับผมหลายราคา
โอ้หลายราคาด้วย
<laughs> ใช่อันนี้ก็ฮอลแลนด์นะครับผมสวยๆตามขนาดตามใบ
ซึ่งราคาก็จะ ตามขนาดตามใบตามฟอร์มลายใบนะครับ
ใช่ครับผมดูได้
อันนี้มี 1 2 3 4 5 5 5ข้อ
อันนี้เป็น ใช่ครับ
ครับ 5ข้อลากกำลังเดินแล้ว
ครับ แล้วก็มีออเลีย
นะครับ
<laughs> อันนี้ก็มอนสเตล่า ออเลียนะครับ
ราคาเขาอยู่กันยังไงบ้างพวกอัลโบพวกออเรียพวกนี้ครับ
ก็ อัลโบก็จะราคา drop กว่าออเลียหน่อย ครับผมออเลียก็จะตกถ้าดีเป็นใบก็ใบละ ตามลายด้วยนะครับถ้าลายดีๆแบบนี้ก็ใบละ 2,000 กว่า เขาเรียกว่าสามสีอะครับ
อ๋อ
ใช่
นี่นะมี
มีขาวมีเหลือง สามสีมันไม่ได้ขาวหรอกเป็นแบบครีมอ่อนๆใช่ใช่ครับ
ครีมเนาะ ถ้าแบบนี้คือลายดีแล้วก็
ลายดีใช่ครับ ถ้าเนี่ยแบบนี้ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่อะไรแบบนี้ครับผมมันก็หลุดเขียวหน่อยอะไรแบบนี้ลายไม่ค่อยออกใช่ครับผม
นี่ก็ ก็
ก็ตามลายอีกเหมือนเดิมใช่ครับผม
ตามลายเนาะใครสนใจก็ทักถามได้นะครับผม
ครับแล้วก็มีตัวนี้ครับผม
อันนี้คืออะไรครับ
มอนสเตล่า มิ้นครับผม
โอ
มิ้นครับ
้ มาแล้วครับหลอดใหม่มาแล้ว
ใช่หลอดมาแล้วครับผมน่าจะออกมาลายดีอยู่นะครับ
โอ้
ขึ้นมาแล้วใช่ครับ
มาแล้ว โอ้
ครับผม
หลักพันไหมครับ
ไม่หลักพันครับถ้ามิ้น
ฮะถ้ามิ้นไม่ใช่หลักพันเหรอคุณต้อม
ไม่ใช่หลักพันนะครับมิ้น
หลักหมื่นเหรอ
หลักหมื่นใบหนึ่งก็ต้องมีสัก ต้อง 20,000นะครับผม
จริงหรือเปล่า
จริงครับผม
โอ้
มิ้นแพงครับผม ใช่ครับราคาจะแรง
มันสวยต่างกันยังไงไอ้มิ้นกับ
ก็ดู
ออเรียอัลโบพวกนี้ครับ
สิครับและ
สังเกตว่า
ลายดูครับ
ดูลายนะครับ
ใช่ครับ ดูลายต่างกันมากครับแล้วมิ้นก็จำนวนมีค่อนข้างน้อยด้วย ตามปริมาณด้วยครับผมใช่
อ๋อ เนาะ demand supply ต่างกัน่เนาะ
มิ้นใช ใช่ครับแล้วก็ มิ้นคนไม่ค่อยมีกันนะครับเพราะว่าแพงมาก ครับผม
การทำจำนวนก็เลยทำได้ช้า
ช้าใช่
ราคาก็ยังได้อยู่นะครับ
ก็ได้อยู่ครับก็มีช่วงหนึ่งที่ปิดไปกันเป็นที่ว่าเป็นกระแสข่าวแรงๆอะครับผม
ครับ
<laughs> ก็มิ้นนี่แหละครับ
อ๋อ
นี่ก็สตรอเบอรี่เชคครับผมอันนี้ครับผม
ราคาก็
ก็ตามลายเหรอครับ
ตามลายเหมือนกันนะครับส่วนมากก็
<laughs> ใช่ใช่
เรื่องของไม้ด่างก็จะเป็นตามลายซะส่วนมากนะครับ
ตามลายครับผมเพราะว่าถ้าลายดีเขาก็มันก็สวยอะครับใช่ครับผม
ลาย ครับ นี่อย่างนี้มีเขียวเยอะอย่างนี้ก็จะราคาต่างกัน
อันนี้เขียวเยอะ ก็ถูก ใช่ครับผมถ้าแบบนี้มันก็
ครับ
ลายเสถียรหมดแล้วดูครับ
ใช่
อ๋อใช่ครับ
โอ้ดูที่ลายด้วยนะครับ
ใช่ กำกุ้งตัวนี้ก็อยู่ที่ 3,000 นิดๆครับผม
โหมี 4ใบหลอดใหม่กำลังมานะครับ
ครับ ครับแล้วก็ลายมันก็พี่ดูลายครับ
ใช่ใช่ใช่ลายสวยมาก
แค่อันนี้วางแล้วมันไปโดนน้ำเลยช้ำแต่ลายมันนิ่งอะครับพูดง่ายๆนิ่งนิ่งใช่
นี่ครับ นี่เริ่มมาจากใบนี้นะครับ
เริ่มจากใบนี้ครับผม
นี่แล้วก็มาตั้งฟอร์มกันใหม่
ใช่ตั้งฟอร์มกันใหม่ ก็ถือว่าโชคดีอยู่ที่ออกมาดี
<laughs>
ไม่เพราะว่าบางทีใบสวยก็จริงนะครับที่ผมตัด
ใช่ฮะ
เคยทำมาก็บางทีมันก็หลุดไปเขียวเลยก็มีนะครับ <laughs> ใช่ครับ อันนี้ก็ไว้วิสาดครับผมก็มีความสวยของมัน
นี่ มีหลายต้นต้นละนิดละหน่อยนะครับแต่ก็เป็นการคัดเลือกมา
ครับ ใช่ครับ มาวางเพื่อจำ
มาวาง
ใครมาร้านก็เราคัดมาแล้วครับผม
นี่ครับ ดูครับดูแต่ละใบ
ใช่ ครับ
สวยๆนะครับ
อันนี้ก็อีพีใบพายนะครับ แล้วก็ กวักพระพรหมด่างครับผม ครับ
ลายทุกใบเลยครับด่างทุกใบด่างทุกใบ
ใช่ครับ ครับผมแต่อาจจะไปโดนตั๊กแตนบุกเมื่อกี้นิดหน่อย <laughs> เก็บไม่ทัน <laughs> ครับ
และตัวข้างหลังครับ
อันนี้จอร์จบรูโน่ครับเดี๋ยวนำเสนอเลยครับ
ตัวนี้ขายไหมครับ
ขายครับขายถ้ามีคนเอา
มีนะ คือสวย
<laughs> สวยมากนะครับดูครับใบเดี๋ยวผมออกมาเลย
สวยมากนะครับดูใบนี้
ดูเลยครับ
นี
นำเสนอมากครับต้นนี้
่ ใหญ่มากต้น
ครับเพราะจอร์จบรูโน่หาลายดีๆยากอยู่นะครับเท่าที่ผมสังเกต
ถือว่าเป็นคนที่คัดไม้ได้
ก็คัด
ดีมากๆนะครับ
ครับ
ดูคัดมาเพื่อ
ครับ
แบ่งปัน
<laughs> ดูลายครับ <laughs> มีต้นเล็กด้วยนะครับต้นเล็กก็ลายดีนะครับต้นเล็ก
อ๋อนี่
ลายดีอยู่นะครับ
โอ้ยราคายังไงเนาะ
ต้นเล็กนี่ก็อยู่ที่1,100ถ้าอันนี้1,100ครับผม
1,000ได้นะครับ
ครับแต่พูดคุยกันได้อะไรเนี้ยถ้าเข้ามาใช่
เนาะก็ใครสนใจก็มาทักมาถามได้นะครับต่อรองราคากันได้
ครับผม ได้ครับ
อ๋อส่วนต้นใหญ่นี่น่าจะหลายพันเลย
ก็ต้องหลายมัน
อาจถึงหมื่นไหม
ไม่ถึงครับไม่ถึง
ไม่ถึงนะครับ
ครับก็อยู่ที่ กลางๆ
ครับ
ครับผมกลางๆ
ส่วนเรื่องราคาในแต่ละต้นเนี่ยก็คือสามารถที่จะทักมา
ทักมาถามกันได้แล้วก็มีนี่ด้วยครับ
นี่อันนี้คือไฮไลท์ของเราเลยนะครับนี
เสน่ห์จัน่ดำด่างนะครับลายจัดๆดีๆครับผมเสถียรทุกใบ ครับผมแข็งแรงครับผม
โอ้ถือว่าเป็นวาสนามากนะครับได้มาชมต้นสวยๆแบบนี้
<laughs> เสียดายบุตรสลาคำที่นี่หมดแล้ว
หมดแล้ว
<laughs> ใช่ต้องรอล็อตใหม่ก่อน
ถ้าพูดถึงเรื่องเสน่ห์จันทร์นะครับเดี๋ยวเราจะได้เดินไปดูเสน่ห์จันทร์ด้วยเสน่ห์จันทร์ก็เป็นต้นไม้อีกกลุ่มหนึ่งที่เป็นกระแสนิยม
<laughs> ครับ เดี๋ยวเดินดูครับผม ครับ
ไม่เสื่อมคลายนะครับ
อันนี้ก้านส้มด่างแต่ไม่ค่อยเยอะมาก
โอ
<laughs> ใช่แต่ก็พอมีครับ
้ มีแล้วขายไหมครับ
<laughs> ก็ ก็ตอนนี้ยัง <laughs> ไม่ตอนนี้ยังตั้งราคาไม่ถูกคือกำลังดูว่าราคาตลาดอยู่ที่เท่าไหร่ครับผมครับ
<laughs> ตอนนี้ยังนะครับ ราคาของตลาดจะเนี่ย
<laughs> อันนี้ก็มีอันนี้จันประกายดาวครับผมจันประกายดาวก็
ครับ โอ
สวยๆครับประกาย้ชมพูครับ
ราคาก็
ตัวนี้ก็ต้นนี้อาจจะดูสูงหน่อยเพราะต้นใหญ่ครับผมก็อยู่ที่3,500 3,800ประมาณนี้ครับผม
ไม่สูงนะ 3,000 กว่าบาทเนี่ย
อ๋อครับ
นะครับถือว่าไม่สูงเลยถ้าเทียบกับความสวย
ครับแล้วก็มันค่อนข้างใหญ่ต้นนี้ครับผมใช่
นะครับ ครับ แล้วก็มี น่าจะอยู่เกือบ10ใบนะครับเกือบ10 ใบแล้วก็
ครับ
ถ้าจะดูที่ข้อนะครับ ข้อนี้มีหลายข้อแล้วนะครับถ้าใครสนใจที่จะไปทำจำนวน
อ่าครับ ครับ
น่าจะ สวยเพราะว่าต้นแม่เขาสวยมาก
ครับ ครับ
นะครับ แล้วก็ต้นใหญ่แล้วนะ
อันนี้ก็ ครับ
ต้นเล็กก็มีนะครับ
ต้นเล็กก็มีก็อยู่ที่
ต้น
ก็ ผมบางทีราคาก็ใกล้เคียงกัน <laughs> อันนี้ก็ ผมว่าตัวนี้ลายมันดีตั้งแต่เล็กเลย
อ๋อ
ใช่ครับพี่ดูครับลายมันแบบ
นี่นะครับชอบ
ค่อนข้างดีครับ
ครับ ได้นะครับหลัก
ครับ
2-3 พัน 4,000
ใช่
มีหมดเลย
บดีหน้ามันจะออกใบเข้มๆใช่ไหมครับ
โอ้
อันนี้จะกลายนะครับผม
สวยมากนะครับต้นนี้เท่าไหร่ครับ
ต้นนี้เหรอครับอันนี้ต้นนี้ไม่ได้ขายครับเป็นต้นแม่แต่เราจะปล่อยลูกอะไรแบบนี้ครับปล่อยลูก
<laughs> ถ้ามีหน่อจะแยกนะครับ
ใช่ใช่ เพราะว่าต้นนี้เราเพิ่งปล่อยไปเยอะมากแล้วแล้วมันหมด แล้วคราวนี้ มันออกไม่ทัน <laughs> ครับผมแต่ตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะมี แงะออกแล้วแหละครับ
โอ
ใช้่ครับผม
นี่นะครับมีแล้วมีหน่อแล้ว
รอติดตามได้ต้นนี้เพราะว่าเป็นต้นที่ ขายดีอีกหนึ่งต้นของผมนะครับ
สวยสวยสวยครับดู
เพราะว่าใบเขาสวยมากก็รอเก็บหน่อไปเรื่อยๆคือไม่เร่งแต่ขอสวย
โอ้ต้นนี้สวยมาก ไม่เร่งเนาะ
คือไม้เราไม่เร่งเราเน้นสวยอะครับเพราะทุกคนได้ไม้หน่อไปก็ลายมันก็เหมือนกันเลย ผมกลัวยกยอดปุ๊บหลุดปุ๊บนี่โอ้โห
เนาะเสียดายเนาะ
เสียดายใช่ครับ
โอเคครับก็ไม่ต้องรีบนะครับไปเรื่อยๆกัน
เราไม่รีบเพราะว่าอันนี้คือเป็นต้นที่เป็นต้นรัก มัน คือเราไม่ได้เร่งที่เราจะทำปริมาณขนาดนั้น
ถ้าเกิดใครมีความเชื่อเรื่องของ
ใช่ครับ
ตามชื่อเลยเนาะเสน่ห์เรื่องของเสน่ห์เรื่องของ
ครับ
เมตตามหานิยม
ครับ
นะก็เป็นอีกหนึ่งต้นนะครับเสน่ห์จันทร์ได้ทุกอย่างเลยเอาไปดูเสน่ห์จันทร์อย่างอื่นอีก
อ่า ใช่ ครับ
ต้นนี้ครับ
ก็ใช่ครับ อันนี้เป็นจันพอดีมีคนให้มา
เนาะ
ใช่ก็เลยวางเอาไว้อยู่
แต่ก็สวยเนาะ
<laughs> ใช่ครับ
เวลาเขาออกไกลๆแบบนี้ก็ดูสวยเกือบทุกต้นเลย
ใช่ใช่ครับ
นะครับส่วนต้นนี้ก็คือเสน่ห์จันทร์ดำ
อันนี้จัน ดำน่าจะป่านะครับดำป่าครับผม
ครับ ก็รอแยกนะครับรอแยก
ใช่ครับรอแยกแล้วก็มีเศรษฐีวิลสัน
มาทางนี้บ้าง
ครับ อันนี้ก็เป็นเศรษฐีวิลสันนะครับ แต่อันนี้เป็นตัวลูกครึ่งหงสา ครับผมก็ลายข้อดีครับผม ก็เป็นอีกหนึ่งต้นที่ก็ไปดีเหมือนกัน
เออ
ใช่ครับผม
สวยๆนะครับตัวนี้
ครับแล้วก็ อันนี้กล้วยพัดด่างนะครับผมใช่ อันนี้เราก็มีหลัก200-300อะไรก็มีต้นเล็กๆครับผม แล้วก็มี อันนี้เป็นฟิโลหูช้างด่างขาว ใช่อันนี้ต้นใหญ่อันนี้ต้นเล็กครับผมแต่ต้องระวังในการเรื่องช้ำน้ำครับผมเพราะใบเขา
อืม นี่นะครับ
มันสีขาว จัดครับ แต่ถ้าโตขึ้นมาแล้วก็ไม่มีปัญหานะครับ
โอ้
ใช่ก็สวยอันนี้ก็ใบใหม่โอ้สวยงามครับ <laughs> ปล่อยครับปล่อย
สวยสวยนะครับ โอ้ปล่อยไหมครับต้นใหญ่ๆอย่างนี้ ราคาเป็นยังไง
ต้นนี้อยู่ที่ 6,000 ครับผม
อื
แต่คุ้มครับใหญ่
ม ใหญ่นะครับ
ครับใช่ครับใหญ่
ครับแล้วก็ยังมีไม่เฉพาะ สาย ไม้มงคลไม้สวยงามนะครับยังมีนี่ <laughs> ยัง
มีบอลสีนิดๆหน่อยๆครับผม
มีบอนสีเพื่อให้ได้มาพูดคุยกันได้ลูกค้าหลากหลายนะครับ
ใช่ใช่ ครับผมชนก็ใบเราก็ ต้นเราก็พยายามคัดมาวางครับผมคือสถานที่เรามันไม่เยอะเราต้องเลือกไม้มาวางพอสมควร ครับ
ก็จะมีชายชนนะครับม
ใช่ พระนีคร
พระนครนะครับ
อันนี้แก้วมังกรครับผม
แก้วมังกรนะครับ
ใช่ครับลาย มันเหมือนลายสีน้ำอ่ะ
อื
ผมมีความชอบ
ม
ครับ เนี่ยโดยดูแบบใบเนี้ยครับ
โอ้
มันเหมือนงานศิลปะผมก็เลยชอบ <laughs> ครับ
ด้วยความชอบส่วนตัวนะครับแม่
ใช่ส่วนใหญ่ในร้านก็เป็นความชอบส่วนตัวเกือบหมด
ยังไม่หมดเนาะ
<laughs> ครับ
ยังมีในส่วนของโคโลคาเซีย
อ๋อมีครับผมใช่มาดูได้ครับราคาหลัก
โคโลคาเซียก็มี มาดูได้
ร้อย200ต้นใหญ่ๆ100เดียวมีหมดเลยครับผม
นี่นะครับโคโลคาเซียก็มีให้เลือกชมเหมือนกัน
ใช่ครับก็มีหลากหลาย
ไม่ว่าจะเป็น ฟาโรนะครับมีฟาโร
ครับคอฟฟี่ครับ
ออฟฟี่ครับพวกนี้ก็คือหลัก
หลักร้อยหมดใช่หลักร้อยครับผมหลักร้อยแบบนี้ก็ร้อยเดียวแหละเนี่ย
200 300ไปอย่างนี้เลย อืม
ครับร้อยเดียว อันนี้ก็ฟาโลครับผมใช่ร้อยเดียวครับผม
โอ้
ครับช่วงนี้ราคาลงก็ลงด้วยครับ
อันนี้เป็น
<laughs> อันนี้ Black Ripper
ครับผม
ใช่ครับ
ก็ราคาเท่าไหร่ครับริปเปอร์
Ripper ใช่ไหมครับแบบนี้ก็200 บาท
อื
ครับผมเอาไปเลยครับผม
ม
ใช่ คือไม้เราผลิตได้เราก็ขายในราคาที่ปล่อยในราคาย่อมเยาไปได้ใช่ครับผม
อ๋อยังมีต้นแม่อยู่ที่บ้าน
มีอยู่ที่บ้านอีกครับผมเยอะอยู่ครับผมอันนี้คือเราเลือกมาวางครับผมอย่างละต้นสองต้นเพราะว่าร้านเราไม่ได้ร้านใหญ่
เยอะอยู่ อืม
ครับผมเป็นร้านเชิง คือเราคัดมาวางขายอะครับผมแล้วก็เราก็จะมีแบบขายกาแฟขายอะไรมานั่งพูดคุยเรื่องความรู้ต้นไม้กันเพราะแลกเปลี่ยนความรู้กันครับผม
มาที่นี่นะครับไม่ใช่แค่มาดูต้นไม้นะครับ
ครับผม
คุณต้อมยังมี กาแฟนะครับเป็นกาแฟ
มี ใช่ครับ
บ้านต้นไม้สองภูเพื่อที่จะ
ครับผม
มาจิบกาแฟคุยเรื่องต้นไม้กันนะครับแลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน
ใช่หรือมีหนังสือให้อ่านนะครับผม
หนังสือไม้นะครับใบไม้ไม่ใช่
แม้ ใช่หลายหลายเล่ม
ไม้ใบไม้ด่างนะครับ
ครับ
กัญชาก็มีนะครับเรื่องของไม้ใบ
ก็มีครับผมบอนสีก็มีครับผม
นี่บอนสีก็มี
ใช่เราก็จะแบบหาหนังสือมาวางไว้ให้อ่านนะครับผม ใช่มานั่งเล่นนั่งพูดคุย
แล้วกาแฟของเราก็เป็นการคัด
บรรยากาศ คัด
เมล็ดกาแฟมาอย่างดี
คัดจากแต่ละเจ้าที่เขาเด่นๆมาเราทำเป็น moka pot ไปครับผม ก็ อาจจะทำไม่เร็วนะครับเพราะว่ามันต้องใช้เวลานิดนึง <laughs> ครับแต่เราก็เน้นคนมานั่งกิน
ยากไหมทำยากไหม
ไม่ยากครับผม เดี๋ยวทำให้ชิม
รสชาติมันต่างกันไหม
ก็ขึ้นกับเมล็ดครับบางเมล็ดก็ออก มีความเสน่ห์ของมัน บางเมล็ดก็ออกขมบางเมล็ดก็ออกเหมือนช็อกโกแลตบางเมล็ดก็ออกอมเปรี้ยวอะไรแบบเนี้ยครับผม ก็เป็นแล้วแต่เมล็ดก็แตกต่างกันไปแต่เรามีแค่กาแฟดำนะครับ ใช่แล้วก็อาจจะมีน้ำหวานอะไรแบบเนี้ยครับผมพวกบลูฮาวายพวกอะไรแบบเนี้ย เขาก็มานั่งพูดคุยกันอะไรแบบเนี้ยครับ ครับผมก็พอได้คุยแลกเปลี่ยนความรู้อะไรกันครับผม
โอเคครับก็
ครับก็ วัตถุประสงค์ของร้านนี้ก็ มานั่งเล่นมานั่งพูดคุยครับไม่ได้เน้นขายขนาดนั้นนะครับก็เน้นมานั่งพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้แลกเปลี่ยนไม้แล้วก็ ขายต้นไม้ในราคาที่จับต้องได้ครับผม
ก็ต้องขอบคุณคุณต้อมมากเลยครับที่เปิดโอกาสให้มาเยี่ยมชมต้นไม้นะก็ลองมาพูดคุยกันที่ร้านบ้านต้นไม้สองภู
ครับผมใช่
นะครับ มีช่องทางในการติดต่อก็คือ
อ๋อ อยู่ที่เพจบ้านต้นไม้สองภูครับผม แล้ว
แล้วก็
ก็ Facebook ที่ภาคภูมิสิริสุจริตกุล
ครับ
ครับผมหรือเบอร์โทร 0804111197
ก็ต้องขอบคุณคุณต้อมมากเลยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับวันนี้สวัสดีครับ
ครับ ขอบคุณครับ